อ้าวกราบสบายดีและสวัสดีเด้อ มื้อนี้ยายแก้วสิมาถ่ายเบิ่งน้องธงเพิ่นขยันได้นี่เพิ่นมาช่อยอันแม่เฒ่าขวัดถ่านแม่เฒ่าเก็บถ่านนี่ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดีเด้อน้องธงเด้อสบายดี
สบายดี
มาเก็บถ่านบ่ลูก มาเก็บถ่านช่วยแม่เฒ่าบ่
แม่นหาตำรวจ
เอา เป็นคนสู่ขยันลูก
แต่ได้
เก็บถ่านให้แม่เฒ่า
นี่ครับ
ป้ากะสิช่วยแม่เฒ่าคือกัน มันจังแล้วไว้เนาะพี่น้อง ได้กระสอบเอาตัวนี้บอก
ปาดแล้วแล้วบ่นี้ปาดนะ
ยังฝันรถป้าก็ไม่ใช่
โอ้ยใช่ละใช่เล่า
ไม่ได้ฝัน
แล้วเนาะ
โอ้ ใช่เล่า
ได้หรือได้สอบหนึ่งบ่หรือสอง เก็บเอาเทื่อก่อนบอกตะกี้ชุกข่อยเฮ็ดค่ะ ตะกี้ชุกข่อยเฮ็ดค่ะเอาใส่อัน ฝาพัดลมแล้วก็ครึ่งแล้วก็ถอกเราได้
เจ้าก็ไม่เอามาพาไป
น้องตุ่นไปใส่
แม่บ้าน
เมื่อบ้านเลย
น้อยถึงกับสบาย
มาหำมาทางนี้
ขวัดด้นแล้วบ่ตัวบ่ขวัดด้นพระเจ้านั่นนะ
เอ๊ะถือไฟ ตัวใดแล้วนี่
ไปท่านหมอ
ไฟ
เจ้าว่าไฟบ่มอด
ตู้ไฟเนี่ย
มันจะโดนแล้ว
จับถือไฟเลย
แล้วมัน บ่เบิดของนี่ ไปหมด
เก็บถ่านช่วยแม่ตู้ก่อนพี่น้อง มันยังแล้วไว้ ต่อกับยาก็ได้แหละ
มีกัน
มันบ่ล่ามที่หมู่มันบอกก่อน ตะกี้ป้าก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับเลย
เฮ็ดบ่จัง
กลางคืนนั่น เผาถ่านกลางเว้นน่ะไปการ
เออ
ชอบหนึ่ง7,000 กีบได้แต่กี้นะ
โอ้ย5,000
มันบ่แม่นมันสิลายคือคู่มือนี่
โอ้ยเป็นนักที่เฮาเอา เฮ็ดทานนี้ตั้งแต่ อายุ30จนแค่นี้จ้ะ
เออ แม่นความเจ้า
ตัวนี้ แล้วแค่ก็นี่ทงก็นี่ฉันดำไรยานี่
พื้นนุ่งเลื่อยชื่อรถหนึ่ง 50,000มาแล้วก็ เช้าวันอาทิตย์ก็กอง จูดแล้วบัดนี่ กลางเว้นกระทม ไว้ไปการอยู่นี่แห้งลายมันตู้ จนลูกเลยนั่นนี่นะ
I want to stand up.
อืมเคยเกี่ยวออกก่อน นี่ฮอตเติม
เวนหุ้งครบข้างท่านอย่างนี้นะเฮา
<laughs>
ลุงเฮา
อยู่ใกล้ๆคือบ่ไปจากเขาดาวนะ นี่ชูยังอยู่นี่ นี่คืออีกแล้วนี่ คอยมานพอแต่ไพ่ กี่
เข้าดาวทุกปีเราก็บ่ได้เคยไป
เนาะ ปีแล้วนี่เจ้าก็ไปบ่
บ่ได้ไปไส
อืม คนอยู่บนไป อืม อ๋อหดลายลายมัน เออ
เยี่ยมมันเนาะ
หดพอแต่มันมอดไปยอมหดลายมันอัง
เยี่ยมมันเนาะ
โอ้ ของเข้าป่ากัน
อืมว่าเสีย ทิศหนึ่งได้บ่เตาหนึ่งประตู
โอ้ เดินนี่
เดือนหนึ่ง
จะไปไหม
อืม
เดินนี่มันจะไป
อืม
นี่เขาไปไหม มันจะหาไปจะเอามาให้
อืม
ทีนี้ได้ชงเตาที่
อืม
ได้เลย ก็บอกเขาวิ่งนะ
อืม
โอ้ รถเม็ด รถดา
อืม ขี้ข้านในคันแม่นดุเก็บก็ได้ขายได้ไม่ตู้ เขาชื่อเขาไปเฮ็ดอัดแข็ง อืม เขามาอัน ชื่อของชาวท่าเด้ มันหักมันน้อยนะไพ่ก็ขี้ข้านเก็บ
หนังน้อย
อืม ของกินของอยากชื่ออยู่ใช้ไม่ตู้มันไกลนั่นนี่
อยู่ตลาด
โอ้
ในตลาดบ่
เรื่อง
ถามพระเจ้าบ่หรือไปเอง
ฮะ
เขาไปตลาด
ท่านเจ้า
อืม อืมอืม
เจ้าท่านฮะที่ประตูไปที่นั่นนะ
อืมอืม
มีผู้ไปเอายายยาย
อืม
ไป ไปเนี่ย
ไอ้สิดูย่างเนาะเพื่อสิฮอดตลาด
ว่านี่นะ เกี่ยวกับไทยว่า
อืม
เกี่ยวกับไทยว่า ไปไปมาดูเด้อ คนเกี่ยวกับไทย
อืม ธงเก็บฮอดบ่ได้ฮอดสอบหนึ่งสั่งไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้ว เอาไปดู ได้แล้ว ได้ก็ความรู้ไปดูเขาให้ละ เอานั่น
ลูกก็อยู่หันท่านก็อยู่หันละติ
รู้ไปดูให้ละ
ซำนี่ล่ะพ่อบ่
แล้ว
แต่ใช่หนามันเนาะ
แล้ว
บัดแล เออข่อยเต็งอันน่ะเจ้าเลย ข่อยเต็งกระสอบเจ้าแล้ว ป้ามือพี่น้อง มางมทาน จุนี่ยังบ่ได้เต็มผักมีแต่เก็บมาตื้มใส่ มาตื้มใส่พอดีอยู่แบบนี้
เอา
ก็นี่ว่าเฮ็ดหนาบ่ ไปเลยหนากัน ตัวนี้เฮ็ดหนามันเนาะ
เก็บเป่า เก็บเป่าไว้นี่
เราเว้าน้ำลูกเรา เว้าน้ำลูก
อันนี้
1 2 3 4 5 6 6 สอบ หัวมันได้6 สอบ จะขอดก้อนนะได้จักสอบแล้วมาตุ
ไปดูเลย
เออ
เจ๊ชอบขาย
เออ 7 8 9 10 11 12 13ได้13 สอบต้นนั้นก็แม่นบ่
แม่ ได้แล้วเก็บเอา
ไปยี่หกไป
มีลุงปุงปัว
มันไก่น้อยนี่ก็ได้ นะก็เมื่อลงเย็บ
เอามานำอีกบาทนี่
เมื่อก็ลงเย็บแล้ว
อ่ะเยี่ยว่าทีวีแต่แซบแล้วหัน
ใช่ใช่แบบ
อ่านและน้ำรังแล้วโห
ไปใช่ ไปใช่
อยู่ผมมาแล้ว เนี่ย และน้ำรังนี่นะ
อืม
นี่สู
ไปใช่
นี่น้ำกลางนี่นะ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยถ่านในตู้นะ มาซอยกับบ่ฮอดพอเท่าไหร่ได้3 สอบหนึ่งเบิดเลย ขอจบคลิปเท่านี้กันเด้อพี่น้อง